สวัสดีครับ วันนี้ผมพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมาเข้าป่าอีกแล้วครับ วันนี้เรามาหาเห็ดป่ากันไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับเนี่ย
แต่มันโยมมันจมทำ
เข้าป่าเป็นชั่วโมงครับ เห็ดที่ได้มาเห็ดเผาะครับสองสามดอกโอ้โหกว่าจะได้แต่ละดอก
นี่ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
ป่านี้มาหาทุกปีครับ ไม่เคยได้เห็ดเผาะสักทีครับรอบนี้ปีนี้เข้ามาสองรอบครับ
เฮ้ย
พอได้เห็ดเผาะบ้างครับ
เคยนมมุยมุยติ
ปีนี้แต่ก็ได้ไม่เยอะเหมือนเดิมครับ หายากมากครับกว่าจะหาได้แต่ละดอกกว่าจะเจอครับดูครับ เจอทีหนึ่งก็สามดอกสี่ดอกห้าดอก แต่ไม่เยอะครับได้นิดเดียว
เคยนมจมจมจ้อยติด
สิบยี่สิบดอก
เออ
เห็ดอย่างอื่นยังไม่ขึ้นนะครับ ช่วงนี้ฝนเพิ่งจะตกครับ
บุญปรำ มากระจมบุญปรำ
ปีนี้ตั้งใจจะหาเห็ดเผาะไปแกงซดน้ำร้อนๆครับ ใส่ใบยะนางครับ น้ำปลาร้านัวๆไม่รู้ว่าจะได้พอแกงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ รอบที่แล้วได้ไปก็ไม่ได้แกงครับ ได้ไปหน่อยเดียวได้เอาไปตำครับ ตำใส่ปลาร้าใส่ยอดมะขามอ่อนครับ
เห็นไหมครับ ว่าจะเจอแต่ละลูก
ส้มๆเปรี้ยวๆ
อืม
เนี่ยครับ พอเจอก็จะเจอดอกสองดอกแบบนี้ครับนี่ครับ
เห็ดเพาะเห็ดเพาะ
หายากครับกว่าจะได้เจออาราคาช่วงนี้ถ้าไปซื้อตามตลาดก็ราคาค่อนข้างที่จะแพงมากๆครับกิโลหนึ่งก็ห้าหกร้อยบาท
เจออีกหนึ่งดอกแต่อันนี้ น่าจะเน่าแล้วแหละ เน่าแล้ว
เราเข้าป่าหา
มันแตกแล้วนี่
พอได้กินครับ นิดๆหน่อยๆ พอให้หายอยากครับปีต่อปี
มันแตกแล้วมันแก่แล้ว
บางดอกที่มันแก่แล้วมันก็จะเน่าครับ
มันต้อง
อย่างที่เห็นเนี่ย นี่ครับ เข้าป่าวันนี้ได้มาแค่นี้ครับ มีเห็ด มีเห็ดเผาะแล้วก็เห็ดที่มันเกิดขึ้นตามทุ่งนาครับ เห็ดหญ้าเนี่ย เห็ดเผาะได้แค่นี้เองครับ ครับ เห็ดที่ขึ้นตามทุ่งนาครับ เนี่ยครับ ส่วนเมนูไม่รู้จะเอาไปทำเมนูอะไรครับ น่าจะได้ ไม่หมกก็ตำครับเนี่ยครับ เห็ดที่ล้างทำความสะอาดแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เห็ดเผาะ ได้มาหน่อยหนึ่ง แล้วก็เห็ด เห็ดหญ้าที่เกิดขึ้นตามทุ่งนาได้มาหน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับว่าจะเป็นเมนูอะไร ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ